ครับยังอยู่กับเรานะฮะในรายการ Follow me SME ครับกับช่วงนี้ครับ SME มีมาเล่าครับกับหลากหลายเรื่องราวที่มีความสำคัญเป็นความรู้ในการทำธุรกิจ
อืม
SME เรานำมาฝากกันช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของธุรกิจแน่นอนฮะโดยธุรกิจแต่ละประเภทโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
SME เองการซื้อซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
การกลับเข้ามาซ้ำถือเป็นจุดเด็ดหมัดเด็ดเลยที่
อืม
SME หลายคนต่างหวังไว้เพราะว่าจะเป็นธุรกิจประเภทสินค้าและบริการ
ค่ะ อืม
การกลับเข้ามาแล้วการกลับเข้ามาอีกของลูกค้าเนี่ย่นับว่าเป็นตัวที่ทำให้กระตุ้นยอดขายได้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะขยันใช้ข้อมูลอย่าเก็บข้อมูลเอาไว้ในแฟ้มพอได้มาแล้วเนี่ยเก็บเอาไว้ไม่ได้กลับมาดูอีกเอามาดูเป็นข้อมูลให้เราเนี่ยสามารถจะติดต่อลูกค้าได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นค่ะ
ครับ ครับการจัดทำฐานลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่เรามี
อืม ค่ะ อืม
แพ็กเกจใหม่ๆหรือมีอะไรก็แล้วแต่ใหม่ๆอยากสื่อสารกับลูกค้าถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้เอาไว้รับรองได้เลยครับลูกค้าจะไม่หลุดลอดมือคุณไปไหนได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะการสื่อสารหาลูกค้าเรื่อยๆและทำให้น่าสนใจเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยค่ะเราควรจะมีโปรโมชั่นต่างๆขึ้นมาแล้วก็ติดต่อลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าประกาศหน้าร้านทางหน้าร้านเป็นโปรโมชั่นให้เขาค่ะ
ครับ ครับภาษาพ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกกันง่ายๆว่าอย่านิ่ง
ค่ะ อ่าอย่านิ่ง
อย่านิ่งเราควรมีอีเวนต์มีอะไรใหม่ๆมากระแทกความสนใจลูกค้าตลอดเวลามันจะได้รู้สึกแปลกใหม่แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันน่าเข้าไปทดลองนะมันน่าเข้าไปใช้จ่ายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ใช่ อืม ค่ะทำให้ลูกค้าซื้อได้อย่างสะดวกและก็ซื้อได้มากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางคือถ้าเรามีหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ยลูกค้าบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอาจจะซื้อได้ลำบากถ้ามีทางออนไลน์สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้เนี่ยก็จะเป็นการบริการลูกค้าที่เพิ่มช่องทางมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นเรื่องของช่องทางการค้าขายหลายครั้งเรามีสินค้าหนึ่งตัวเนี่ยถ้าเราขายคนเดียวขายที่เดียวโอกาสเจอลูกค้าก็โอกาสเดียวถูกไหมฮะถ้าเรามีหลายที่ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เองขายฝากมีหลายสาขาหลายที่ก็จะเพิ่มการได้เห็นการเข้าถึงของลูกค้ามากขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่
ก็แน่นอนก็จะทำให้ยอดขายมีเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องของธรรมดานั่นเองครับ
ค่ะการสัญญาแล้วทำให้ได้นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ <laughs> รับปากลูกค้าแล้วว่าจะปรับปรุงตรงนี้ลูกค้าติมา
ครับ
เราปรับปรุงให้เขาเนี่ยทำให้เขาเห็นว่าเราสนใจเขา ทำให้เนี่ยลูกค้าเนี่ยฟังแล้วสนใจกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งได้ตามที่เขาต้องการ
ครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือการทำธุรกิจแล้วก็ทุกประเภทเลยเรื่องของคำสัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญหลายคนอาจจะบอกว่ารับปากนะแต่ไม่ confirm เอ๊ะนี่มันยังไง
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
<laughs> อันนี้โดยเฉพาะการ
<laughs> ทำหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายก็ควรยึดตรงนี้เพราะว่าเป็น
<laughs> ค่ะ
คุณธรรมของการค้าขายที่ทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวลูกค้าคนนี้ไว้ได้อย่างตลอดเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะทดลองแล้วก็อย่าลืมวัดผลดูผลตอบรับจากลูกค้า เขาได้รับผลตอบรับยังไงชื่นชอบมากน้อยแค่ไหนเนี่ยและนำมาปรับปรุงเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ
ครับ ครับเรื่องของธุรกิจครับแน่นอนครับอย่าคิดไปเองอย่าคิดด้วยว่าฉันทำขนาดนี้แล้วลูกค้าต้องชอบแน่เลยฉันอุตส่าห์ให้ขนาดนี้แล้วลูกค้าต้องมีความภักดีต่อธุรกิจของฉันแน่เลย่แต่จริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราทำไปอาจจะไม่โดนลูกค้าก็ได้แต่ลูกค้าเขาไม่เดินมาบอกหรอกเฮียอย่างนี้มันไม่ใช่นะเขาแค่เดินไม่เดินบอกเดินไปเลย
ค่ะ อืม ใช่ ใช อืม ใช่ค่ะ อืม เดินไปเลยอืม
ก็ <laughs> จะไปเข้าร้านอื่นแทนอันนี้หลายครั้งนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรทางธุรกิจเราควรหันหลังกลับไปดูกลับไปวิเคราะห์แล้วประเมินว่ามันถูกมันใช่ทางของเราหรือไม่อันนี้ก็ฝากไว้ฮะเป็น5ช่องทางเป็น 5ข้อหลักเลยสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วอยากให้ลูกค้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม กลับมาอืม
ทยอย comeback กลับเข้ามาอุดหนุนเราเรื่อยๆก็ฝากกันไว้ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะรายการ Follow Me SME และพิธีกร2คนนะคะต้องลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ